จริง ๆ แล้วการประกาศ top ร้อยเนี่ยจริง ๆ ก็ประเทศไทยเรามี สาม พื้นที่นะคะที่ที่ที่ติดอันดับใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันคือเกาะหมาก
ก็
เพราะว่าอยู่ในพื้นที่การดูแลของอพท
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะคะส่วนอีก สอง พื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านห้วยปูแกงที่แม่ฮ่องสอนกับ
สัพยา
สัพยาชัยนาท
จังหวัดชัยนาทครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเชิงวัฒนธรรมเชิงวิถีชีวิตแหล่งท่องเที่ยวชุมชนต่างๆเหล่านั้นซึ่งอันนั้นไม่ได้อยู่ในการดูแลของอพทเพราะฉะนั้น
ชุมชน ครับ
เราจะมาคุยกับพื้นที่พิเศษนี้เพราะมันมีความน่าสนใจกว่าที่เขาจะได้เป็นท็อปร้อย
ครับ
มันมีกระบวนการขั้นตอนเขาตัดสินกันยังไงคะท่านผอ
ขอเล่าให้ฟังเรื่องเอ่อเกาะหมากก่อนนะครับ
ค่ะ
เราอปทเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือสร้างต้นแบบเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเพราะงั้นเราก็จะต้องไปดูศักยภาพและความโดดเด่นของพื้นที่ในพื้นที่พิเศษที่เราดูแลอยู่เนี่ยว่ามีที่ไหนพอจะเป็นต้นแบบได้บ้าง นะครับเราก็ไปดู
อืม
เกาะหมากเกาะหมากก็เป็นเกาะลำดับที่สามของหมู่เกาะช้างนะครับหมู่เกาะช้างใหญ่สุดเกาะช้างเกาะกูดรองมาก็เป็นเกาะหมากเกาะหมากก็พื้นที่ไม่ใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับประชากรไม่เกิน หนึ่งพัน คน นะฮะมีบาดอรี่มีมีขอบเขตที่ชัดเจนสามารถสร้างเป็นต้นแบบได้ที่สำคัญก็คือ
อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีผู้นำที่เข้มแข็งมีชุมชนที่ให้ความร่วมมือผู้ประกอบการเนี่ยเข้าใจ
ค่ะ
ว่าในอนาคตข้างหน้าหากเราไม่ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะสูญสลายไปแน่นอน นะครับและทำอย่างไรให้เกิดมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาในพื้นที่เกาะหมากครับ
อืม อืมทีนี้ถามต่อเลยค่ะเพราะว่าแหมพื้นที่นี้ได้รับรางวัลได้รับเลือก การที่จะได้รับเลือกมาแบบเนี้ยภายในพื้นที่เขาต้องทำยังไงบ้างคะเพราะเห็นบอกว่ามันมีเกณฑ์เหมือนกันเนาะไม่ใช่ว่าแบบง่ายๆเป็นแหล่งท่องเที่ยวสวยๆสะอาดปลอดภัยแล้วก็จบไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเป็นยังไงคะท่านผอ
ครับ คือเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้าไปในพื้นที่นะครับสิ่งที่จะตามมาก็คือปัญหาปัญหาเราเรียกว่า pain point ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดขยะเพิ่มขึ้นการจราจรมลภาวะควันเสียงสิ่งรบกวนนะครับพื้นที่สิ่งแวดล้อมถูกทำลายนะฮะทาง
อืมอืมอืม ค่ะ
ประชาคมของเกาะหมากเนี่ยมีความเข้มแข็งมากนะครับ
ค่ะ
ร่วมกับอปทเนี่ยในการทำความตกลงกัน เกิดเป็นปฏิญญาเกาะหมาก
อืมเหมือนเป็นข้อปฏิบัติร่วมกัน
ปฏิญญา ข้อปฏิบัติรวมปฏิญญาเกาะหมากเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
โอ้โห
ทำกันมานะฮะก็คือหลักๆสาระสำคัญก็อยู่ที่เรื่องของการ
ค่ะ
ลดการใช้พลังงาน
อืม
ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับการบริหารจัดการน้ำการ
ค่ะ
กำจัดมลภาวะที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับเป็นปฏิญญาร่วมกันว่าเราจะ
อืม
ร่วมกันลดการปลดปล่อยคาร์บอน สู่ชั้นบรรยากาศหรือการเลื่อนกระจกนั่นเอง
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นปฏิญญา
นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เรานำเสนอเข้าไปในการแบบขอรับรางวัลในครั้งนี้คือเรื่องการลดคาร์บอน
ใช่ถูกต้องครับเป็น
อืม
เป็น best practice หนึ่งที่ที่เราเราร่วมทำพอหลังจากที่มีปฏิญญาเสร็จแล้วนะครับประมาณปีหกหนึ่งเนี่ยอปทก็ไป
ค่ะ
มองว่าภาพการท่องเที่ยวในอนาคตเนี่ยมันเทรนด์ของมันจะเรื่องสิ่งแวดล้อมจะมา
อืม
เราก็เลยลงไปในพื้นที่ นะฮะก็ร่วมกับภาคีภาคส่วนทำเป็นธรรมนูญเกาะหมาก
โน
ธรรมนูญก็คือข้อปฏิบัติที่ห้ามทำ หรือไม่สนับสนุนเช่น ห้ามส่งเสียงดังในระหว่างสี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้า
อ่ะฟังกันให้ดีๆนะคะใครจะไปเที่ยวนะคะ
ห้าม <laughs> ไม่ไม่สนับสนุนให้มีการนำยานพาหนะจากภายนอกมาขึ้นเกาะ
ค่ะ อ่าจะเอาเรือเอารถข้ามฟงข้ามฟากมา
ใช่ครับไม่สนับสนุนนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นอยู่ก็ร่วมกันรักษาลดการใช้โฟม
ทำไม่ได้ อืม
ลดการใช้โฟมนะครับปัจจุบันหรือลดการนำเข้าผลิตภัณฑ์ในเกาะ ให้มากที่สุดก็คือใช้ของในเกาะ
โอ้โห
ให้มากที่สุดนั่นเอง
โอ้โห
นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เป็นธรรมนูญซึ่งทำมาเสร็จปุ๊บเนี่ยอบต.ก็ดูแล้ว
ค่ะ
มันมันมันน่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่า ภาคประชาคมนี่เข้มแข็ง นะฮะเราเหมาะที่จะทำเป็นต้นแบบจริงๆก็เลยนำเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลกเนี่ยมา
มาจับ
มาทาบ
กับสิ่งที่เขาทำอยู่แล้ว
ใช่กับสิ่งที่เขาทำอยู่ถูกต้องฮะ